สวัสดีครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมเฮียหม่ำหรือว่าเฮียแจ็คหรือว่าเฮียหม่ำแจ็คที่เพื่อนๆเรียกกันนะครับผมผมคนเดียวกันนะเฮียหม่ำหรือเฮียแจ็คเนี่ยจริงๆอ่ะชื่อว่าเฮียหม่ำแจ็คนะเพื่อนๆเฮียหม่ำแล้วก็คือชอบไพ่แจ็คนะเรื่องของเรื่องอ่ะที่มาของชื่อนะครับ @mjmj นะครับผมวันนี้นะครับผมทุน เจ็ดหมื่น บาทมาสู่วันที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมโปรเจกต์การหาเงิน หนึ่งแสน ภายในเจ็ดวันนะครับผมเพื่อนๆใครที่อยากมีเงินแสนนะครับภายในเจ็ดวันมาดูคลิปนี้กัน มาดูนะจะได้รู้ว่า หายังไงอ่ะหนึ่งแสนเนี่ยเจ็ดวันอ่ะมันทำได้จริงเหรอวะดูดิมันได้จริงหรือไม่ได้จริงอ่ะเพื่อนๆนี่นำผมมาถึงวันที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราอยู่สู่วันที่ห้านะสี่คลิปแรกถ้าใครยังไม่ดูไปดูนะครับที่ช่องนะครับสี่คลิปแรกเลย อี พี หนึ่งถึงสี่นะครับ คลิปนี้นะครับถล่มบาคาร่าเหมือนเดิมครับผม เข้าห้องเลยนะครับห้าสิบถึงห้าหมื่นนะครับ ทุนนะครับเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นที่ได้มานี่กำไรโต๊ะนะครับบอกก่อนเลยทุนจริงๆไม่ถึงนะทุนจริงๆคือไม่ถึงนะ บอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเฮียเฮียแม่งทุนสูงใครแม่งจะเท่าเฮียวะใครแม่งจะได้เท่าเฮียเฮียอย่ามาเยอะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ตรงนี้ชอบชอบเลยเปิดมาเนี่ยเปิดแรกนี่ชอบผู้หญิงสวยด้วยนะครับ บอกกันเลยนะ ทุนที่ได้มาตอนนี้ทุนโต๊ะนะเว้ยไม่ใช่ทุนเฮียนะ ตอนนี้มาถึงเจ็ดหมื่นแล้วนะวันที่ห้านะหนึ่งแสนนะภายในเจ็ดวันจะได้เปล่าเดี๋ยวมารอดูกันวันนี้ เป้าหมายเราคือแปดหมื่นสองครับดูแค่เป้าหมายพอเวลาเล่นได้ให้พักเลิกให้เป็นอย่ามั่วบอกก่อนเลยย้ำทุกคลิปเวลาเล่นแล้วได้เนี่ยหลายๆคนชอบเหลิงคิดว่าได้แล้วได้อีก คุณอย่าประมาทโต๊ะอ่ะคุณอย่าประมาทมัน มันก็ไม่หมูแต่ตอนนี้ผมสี่ สี่แล้วซีดด้วยเป็นไงล่ะ เปิดมาใจร้อนเกินเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ ใจร้อนเกินนะฮะนี่คือการใจร้อนนะฮะ สอนแต่คนอื่นนะครับแต่สอนตัวเองไม่เคยจำนะครับ ย้ำไปที่ เก้าพัน ที่ banker ครับผม สอนคนอื่นให้ใจเย็นแต่เราสึกใจร้อนนะครับผมเล่นมานะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ตอนนี้บวกไปแล้วนะแสนแปดนะตั้งแต่เล่นมาเออไอเว็บเนี้ยนะผมบวกมาแสนแปดนะ เห็นอย่างนี้ก็บวกนะครับไม่ได้ลบนะ เออไปครับลุ้น banker ผมหน่อย เก้าพัน นะครับผม เก้าพัน มาจากไหนมาจากนี่นะครับไม้ที่สองนะครับซีกันไปครับผมไม้แรกใจร้อนไปหน่อยเบาโอ้โหแม่งแปดหลัง จะร้องไห้วะ แม่งเอ้ย ช่วงนี้แทงอะไรก็โดนแทงอะไรก็เสีย ไม้นี้แหละต้องเอาคืนแล้วแหละ หมื่นแปดนะครับผม player มันจะหมดเพราะความใจร้อนผมหรือเปล่า หมื่นแปดนะผมนิ่งๆไว้ลูก โอ้เข้ามาก็ปวดขมับเลยครับเข้ามาก็ปวดขมับเลยครับ นิ่งๆไว้ อีหมวยแม่งเปิดมากูปวดหัวเลยว่ะ ปวดจริงเพื่อนๆปวดหัวเลย ห้าครับ ห้าเหมือนกัน ขอสามมากันหมวย ห้าก็ยังดี แม่งเก้าเชี่ย ผมเหลือโอกาสสู้แค่ไม้เดียวเพื่อนๆ โปรเจกต์เราจะจบแค่นี้จริงเหรอวะ ผมขอดูก่อนแล้วกัน ไม้สุดท้ายต้อง all in เพื่อนๆโปรเจกต์เราจะจบแค่นี้จริงเหรอวะ เฮ้ย จบเพราะความใจร้อนน่ะ ไม่น่าไม่น่าเลือกอีหมวยด้วยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะควักถลกหนังมึงแล้วเดี๋ยวกูจะไปเดี๋ยวก่อน ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับ คลิปที่ห้า อี พี ที่ห้า เนี่ยมันเปิดลีลาอีนี่เดี๋ยวก่อน โอ้โห มันแอคอยู่นั่น มาไม้นี้ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆ แต่ผมยังไม่ชัวร์ผมขอเปลี่ยนห้องแล้วกันไม่ไหวว่ะ แม่งเล่นผมไปสามไม้ติดเพื่อนๆเดี๋ยวเอาคืนคนอื่นก่อนเดี๋ยวกูมาเอาคืนมึงแน่อีหมวยเดี๋ยวก่อนนี่เอาอีนี่ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมให้น้ำหนักไปที่ player นะเดี๋ยวรอดู โอ้โหนี่จริงด้วยนี่คือความแม่นของผมนะ นี่คือการมองขาดของผมนะ โอเคไม้นี้เป็นว่าไงว่ากัน โอเคเพื่อนๆ โปรเจกต์เราจะจบเพราะความใจร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวมารอดูกัน ค่อนข้างเสียวพูดเลยว่าค่อนข้างเสียว แต่อยากไม่ได้เสียดายตังค์แต่เสียดายคลิปที่ว่าทำมาหลายวันเบา มีแต้ม เออกง เออ กลับมาว่ะเพื่อนๆกลับคืนสู่เกมว่ะเฮ้ย กลับคืนสู่เกมเว้ย ขอดีใจหน่อยเพื่อนขอดีใจหน่อย โอ้โหต้องเดินมาเท่าไหร่นะลืมไปแล้วมันสี่พันห้าใส่เลยห้าพันชอบชอบส่วนตัวชอบอีนี่ด้วยขอบใจมากหน้าบูดเลยมึงเฮียเสียตังค์ให้กูหน้าบูดเลยดิ มึงเป็นไรมึงเป็นไรเดี๋ยวกูตบ ลุย มาฮะ เออเบา มีแต้ม เออไม่ใช่ห้าแปดหลังดิ โอเคถือว่ากลับสู่ทุนเพื่อน มายังทบเก้าพัน ชอบแบงเกอร์ไปครับ อย่างน้อยกลับมาคืนสู่เกม เออเก้าแต้มสวยกงมาเลยจบจบเออ เดี๋ยวผมมาบวกก่อนเจ็ดพันเจ็ดหมื่นแปดเดี๋ยวผมมา ไปเข้าน้ำแป๊บเดี๋ยวผมมาต่อเดี๋ยวผมมา มาครับมา ไปครับผมตอนนี้ใจเย็นละตะกี้ปวดฉี่ใจร้อนครับ ไปครับเอาจริงๆเราต้องเดินสี่พันห้าเนี่ยผมมั่วหมดแล้วตอนเนี้ยทั้งปวดฉี่ตะกี้เร่งทุนเกือบหมดโดนอีหมวยตบโอ้โห ปวดหัวครับบอกเลยว่าปวดหัวครับ มาครับหน้าเก้าหน้าเก้าเราก็ต้องหน้ากบมาล่ะ ห้าหกยังไงเบา เบาเกินมึงอะไอเวรไม่เป็นไรครับ หกแต้ม น้ำหนักตอนนี้ยังไม่ให้ที่ไหนครับผมใจเย็นไปก่อนนะผมใจเย็นไปก่อน ตอนนี้คืนทุนได้ถือว่าโอเค ถือว่ากลับคืนสู่เกมตอนนี้โอเคแล้วครับ ตะกี้เราไปถึงเก้าสิบเจ็ดบาทนะไม้สี่นะ แต่ยังไงยังไงครับผมบอกเลยว่า เราทบได้สี่ไม้ เราไม่มั่วเดินตามสูตร เดินตามการเดินเงินยังไงแม่งมีใช้มากกว่าครึ่ง เหมือนเรามีสี่คนอะสี่หนึ่งเพื่อนๆโอ้โหโต๊ะแม่งหนีแล้วละ ปะไหนๆก็ไหนๆกลับไปตบอีอีหมวยอีหมวยที่มันตบเงินเรา นี่จำได้เลยจำได้ขึ้นใจเลย ขอจัดมันหน่อยนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับมึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงนะ กูนี่มันเก่าจริงนะเว้ย มึงทำเก่าจริงนี้เหรอวะหลักการกูมาเต็มมึงตบกูซะลาบเลยตะกี้ ตบกูซะกูเกือบสู้ไม่ได้แต่ไพ่มันเหวี่ยงจริงเพื่อนๆถ้าเจอท้ายเกมแนะนำให้ออกนะถ้าเจอท้ายเกมแนะนำให้ออกแต่ผมหมั่นไส้มันส่วนตัวแต่ผมขอกินมันหน่อยสักไม้นึงก็ยังดีดีกว่าไม่ได้กินนะมันกินผมไปเยอะนะตะกี้สามหมื่นกว่านะ ถ้าผมไม่ได้โตไอ้ไอ้ป้าแกะตะกี้ผมไปแล้วนะ โปรเจกต์เราคงต้องจบแล้วนะตะกี้ โอเค เจ็ดเจ็ด เราตอนนี้เราต้องลงเก้าพันไม้ที่สองครับไปครับนี่นะครับไม้ที่สองลงเก้าพัน เก้าพันมาจากไหนมาจากตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเดินทางแล้วสี่วันใครยังไม่ได้ดูสี่คลิปแรกย้อนกลับไปดูได้ที่ช่องเฮียหม่ำแจ็คนะครับผมย้ำแล้วย้ำอีกระวังตัวปลอมนะบอกกันเลยอย่า add ไลน์อย่า at mjmj เท่านั้นนะครับผม ไลน์นะครับจำง่ายๆนะครับผม mjmj ถ้าจำไม่ได้ก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับ จำง่ายสุดแล้วนะฮะ add มาคุยกันได้มาปรึกษากันได้มานู่นมานี่กันได้นะฮะแต่ขออย่างเดียวอย่ามายืมตังค์นะไม่มีให้ยืมนะฮะ ต้องเล่นเอาเหมือนกันนะฮะทุกวันเนี้ย สวยครับสี่ เจ็ดสี่หลังไปโอ้โหขอสี่หลังได้ห้าหลังอีหมวยกูชอบมึงจริงๆเลยว่ะ กูอย่างชอบมึงเลยมึงรู้ตัวปะ สี่พันห้าจัดไปที่ไม้นี้ เป้าหมายเราคือแปดหมื่นสองอ้าวเฮ้ยถึงแล้วนี่ว่า กดเพลินขอตบแม่งอีกไม้ละกัน นะครับนะขอตบมันอีกไม้ละกันหมั่นไส้เป็นการส่วนตัว จัดไปครับผม โบ๊ะมาสี่อันแน่มีทำไพ่ตก อย่าเนียนนะผมแต่อย่างน้อยผมบอกเลยว่าตัวนี้แม่งดีดีกว่าพวกเซ็กซี่พวก เอส เอ นะ โอ้โหเก้าหลังไปละอีหมวย จะถึงแสนแล้วครับผมอีกแค่หมื่นสอง โอ้โห นะครับไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ชอบใช่ไลค์ subscribe แชร์ครับผม ผมนะครับเฮียหม่ำแจ็คขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนนะครับขอบคุณจริงๆอีกแค่หมื่นกว่าบาทเราจะถึงแล้วนะเราจะไปถึงหนึ่งแสนบาทถ้วนแล้วนะถึงแสนบาทนี่ไม่น้อยนะเว้ยใครบอกน้อยโหเสียงตายเลยนะเว้ย แสนหนึ่งนี่ไม่น้อยนะเว้ยทำอะไรได้เยอะนะ ยกความดีความชอบให้นี่ครับผม เจ้าการเดินเงินที่ดีนะครับมีการเดินเงินดียังไงยังไงก็ดีนะครับ โอ้โหนี่นะครับวันที่ห้าจบไปเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วเราไปเจอวันที่หกนะครับวันที่หกนี่สงสัยได้รีบรีบเล่นรีบลุกอะเนี่ยดูจากทรงละ เป้าแค่เก้าหมื่นนี่เรามาแปดหมื่นแปดละเดี๋ยวเราไปเจอวันที่หกนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับ @mjmj อยากให้เฮียเล่นให้แบ่งกำไรกันท่านเอาทุนมาเฮียเล่นกำไรได้แบ่งกันยังไงก็เดี๋ยวว่ากันที่ @mjmj หรือว่าอยากได้เทคนิคย้ำอีกทีย้ำทุกคลิปย้ำแม่งทุกคลิปไลน์ mjmj ครับทำขอเทคนิคได้การเงินฟรีหรือให้เฮียเล่นให้แบ่งเปอร์เซ็นต์ทักกันมาได้ที่ไลน์มาขอรายละเอียดเฮียหม่ำแจ็คไม่ add หาใครก่อนบอกเลยนะผมไม่ได้ว่างถึงจะนั่ง add ใครก่อนนะอยากได้เทคนิคคุณ add มาหาผมเองระวังตัวปลอมนะหลอกให้โอนตังระวังเด็ดขาดนะครับขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ แปดหมื่นแปด เจอกันวันที่หกสวัสดีครับ